ด้วยแรงที่ไม่เคยท้อ ด้วยใจที่ไม่เคยล้า รวมพลังเริ่มต้นก้าวมาด้วยความมุ่งหมายเดียวกัน
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณลุงสิริราชภักดีและพี่กุหลาบจันทร์สว่าง
แค่อยากแค่อยู่ตรงนี้
คนต้นแบบศิลปะประดิษฐ์จากเศษวัสดุเหลือใช้ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์อะไรคะ
ศูนย์เรียนรู้พืชสมุนไพรและภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ
ค่ะ ศูนย์แห่งนี้นี่ก่อตั้งขึ้นเพื่ออะไรคะ
นี่คือจุดประสงค์หลักของเราก็ ตอบสนองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ปี 84นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ผลพลอยได้มาอย่างอื่นเราก็มารวมยอดต่อไปแต่จุดประสงค์ตรงนั้นคือทำถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยตรงครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าอย่างหนูสนใจเข้ามาเรียนรู้อะค่ะ เข้ามาในศูนย์แห่งนี้เนี่ยจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างคะ
ตรงนี้ภูมิปัญญาชาวบ้านหรือภูมิปัญญาท้องถิ่นจะรวมที่นี่หมด
ค่ะ
ทั้งแต่หนึ่งพืชสมุนไพร
ค่ะ
แล้วก็สองจำพวกศิลปะประดิษฐ์
ค่ะ
แล้วก็
มีแกะลายหนังตะลุงด้วยค่ะ
หนังตะลุงแล้วก็ดนตรีไทยอะไรต่ออะไรเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็ไอ เศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
แล้วก็ มัน ยังหลายอย่างเดี๋ยวต่อยอดต่อไปแล้วไก่ในหิน
เรื่องของไข่ในหินด้วยค่ะ ไข่ในหิน
วัสดุอะไรบ้างคะที่เราสามารถมาประดิษฐ์ใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ค่ะ
เท่าที่เห็นอยู่มีตอนนี้ก็เป็นกะลามะพร้าวที่
กะลามะพร้าว
เสียครับ
ค่ะ
แล้วมาประดิษฐ์เป็นโป๊ะไฟเป็นกระถางดอกไม้แล้วก็เป็นอะไรต่ออะไรได้
ค่ะ
แล้วก็ โป๊ะไฟนะตรงนี้ตอนนี้ถ้าเราใส่ไฟเข้ามาอย่างตัวโน้นอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ อันนั้นเป็นขวดพลาสติกที่ขวดน้ำอ่ะที่ทิ้งๆว่างๆอ่ะ
นี่ขวดพลาสติก อืม
แล้วก็ให้ชาวบ้านเขาหามารวมๆกันแล้วเราก็ ปกติ ของนี้มันทิ้งฟ้างถ้าไปขายเป็นชั่งกิโลขาย
ค่ะ
สอบหนึ่งก็ได้9 บาท 20 บาท ที่ตอนนี้ถ้าเรามาประดิษฐ์เป็นศิลปะหรือมีอะไรไอเดียออกมาเนี่ย มันจะขายต้องเป็นมีราคาตั้ง 40-50 บาท
ค่ะ
อย่างโป๊ไฟ ตัวนี้ ผมเคยส่ง90 บาทก็ไปขาย100 กว่า
อืม อืม
นะแทนที่จะไอ้มะพร้าวที่ทิ้งฟางที่โคนต้นมันที่เสีย
ค่ะ
เรามาตกแต่งอย่างนี้ แล้วขวดพลาสติกก็มาประดิษฐ์เป็นแจกัน เป็นโมบายเป็นปลาเป็นพวงอะไรพวกนี้นะ มันก็จะปกติปลาเนี่ยตัวนึงก็5 บาทอย่างต่ำอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็มาเป็นตัวปลาขึ้นมา นี่พวงหนึ่งก็ประมาณ4 ตัวแม่มัน2 ลูกอีก 2ก็ประมาณ50
ค่ะ
บาท60 บาท
ก็เรียกได้ว่าของทุกอย่างในชุมชนที่เหลือทิ้งเหลือใช้นะคะแล้วก็สามารถมาประดิษฐ์ให้เกิดมูลค่าขึ้นมาได้
ครับครับ ครับ
แล้วก็ทำให้ชุมชนสะอาดปราศจากขยะด้วยนะคะ
แล้ว
แล้วโครงการนะคะได้มีส่วนเกี่ยวข้องยังไงบ้างกับศูนย์แห่งนี้คะ
แล้วพวกหนูจะทำแค่ ขนำเล็กๆ4 เสานะคะ
ค่ะ
แต่มันเป็นแรงบันดาลใจว่าคุณพ่อเคยเป็นหมอชาวบ้านหรือว่าภูมิปัญญาชาวบ้านต้มยาให้ชาวบ้านอะไรกินอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยกะว่าจะทำให้เป็นอนุสรณ์แก่พ่อค่ะ
ค่ะ
ก็เลย ปลูกพืชสมุนไพรเก็บไว้ในสวนแห่งนี้ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วตอนนั้นเรามีทุนจากปตท.อยู่ประมาณ 3,800 กว่าบาทนะคะ
ค่ะ
ที่ สร้างศูนย์ตรงนี้ขึ้นมาค่ะปตท.ให้ทุนเสริมตรงนี้มาค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ทีมงานช่วยเหลือกันจนเป็นอย่างที่เห็นนี้ค่ะ
ก็เริ่มต้นมาจากจุดเล็กๆนะคะ แล้วก็พัฒนามาจนเป็นศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ค่ะ แล้วการเข้าร่วมโครงการรักป่าเนี่ยค่ะ ชาวบ้านได้เข้ามีส่วนเกี่ยวข้องยังไงบ้างคะ
ตัวชาวบ้านนะคะเราไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะคะส่วนมากจะเน้นที่แกนนำก่อน ถ้าแกนนำทำได้ชาวบ้านก็ทำได้ค่ะถ้าตัวแกนนำยังไม่พร้อมตรงนี้ชาวบ้านก็ไม่ทำตามแน่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พวกเราจะเน้นในเรื่องของ ลูกของแกนนำด้วยค่ะ ชาวบ้านก็ไม่ใช่จะไม่มีส่วนเลยนะคะชาวบ้านเขาก็เข้ามาเยี่ยมศูนย์มาเรียนรู้อะไรต่างๆอยู่เหมือนกัน แต่ที่ประจำอยู่ก็พวกแกนนำค่ะ
ค่ะ แล้วแกนนำที่เข้ามาเนี่ยค่ะ มีหน้าที่ทำอะไรบ้างอะคะ
เหมือนอย่างลุงแกก็มีหน้าที่สอนเยาวชน
ค่ะ
ทุกคนก็จะมีหน้าที่กันหมดนั่นแหละค่ะ
คือแบ่งหน้าที่กันครับ
แบ่งกันแล้วแต่ว่า
แบ่งหน้าที่กันใครไป ทำอะไรอะไรจัดหน้าที่กัน
แกนนำคนไหนจะรับผิดชอบเรื่องอะไรอะค่ะ
แกนนำที่มีบทบาทหรือว่ามี
นะ ครับ
ความรู้ทางด้านไหนก็มาถ่ายทอดกันที่ศูนย์แห่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับครับ
นี้ ค่ะ
คือมีความสามารถที่จะถึงไม่มีความรู้แต่ก็มีสามารถจะชักชวนชาวบ้านให้เขาเข้ามาร่วมหรือเข้าร่วมไอโครงการรักป่าหรือโครงการไอเศรษฐกิจพอเพียงตรงนี้ได้
ค่ะ
ก็แนะนำกันไป
ค่ะ
ในชาวบ้านก็ เริ่ม ทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆอยู่เป็นมากแล้วครับตอนนี้
แต่ก่อนเรามีแกนนำอยู่แค่10
เมื่อก่อน
กว่าคนนะคะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ เป็นร้อยแล้วค่ะ รวมทั้งครัวเรือนอาสาอะไรด้วย
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงสิริราชภักดีและพี่กุหลาบจันทร์สว่างนะคะ คนต้นแบบศิลปะประดิษฐ์จากเศษวัสดุเหลือใช้ที่ได้มาถ่ายทอดความรู้ของศูนย์แห่งนี้
ความฝันนั้นอยู่ไม่ไกล
ให้พวกเราได้ รับฟังกันค่ะขอบคุณมากค่ะ
108 พันไมล์ ใจใหญ่สู่ชุมชน108 พันไมล์ใจใหญ่สู่ชุมชน ใจ
ขยะที่ไร้ค่าในสายตาของใครหลายคน กลับมีคุณค่ากับคนในชุมชนแห่งนี้ และยังช่วยให้ชุมชนสะอาดปราศจากขยะด้วยค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ108พันไมล์สายใยสู่ชุมชนแล้ว พบกันใหม่ในครั้งหน้า เพียงพอเท่ากับพอเพียง สวัสดีค่ะ
แค่อยากให้อยู่ตรงนี้ แค่อยากให้ต่อเติมฝัน